เอาล่ะ มาต่อกันที่กิจกรรมดีกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับกิจกรรมวิ่งปั่นปันน้ำใจนะคะนำทีมโดยพุฒ พุฒิชัยแล้วก็ริท เรืองฤทธิ์เชิญชวนให้แฟนๆไทยรัฐทีวีค่ะไปดูแลสุขภาพร่างกายเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยในภูมิภาค เจ็ด จังหวัด สองพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรนะคะเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยเห็นความสำคัญของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงและร่วมทำความดีโดยการร่วมบริจาคเงินตลอดเส้นทางและนำรายได้ทั้งหมดไปใช้สำหรับผู้ป่วยในภูมิภาคงานนี้นักร้องหนุ่มริทเผยว่าอาจจะมีไปร่วมกิจกรรมที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้และเชิญชวนคนไทยใจบุญนะคะร่วมการบริจาคสมทบทุนด้วย
พี่คิดว่าถ้าเกิดความตั้งใจของริทถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อยากร่วมวิ่งอยู่ในสักเส้นทางหนึ่งอาจจะวิ่งทั้งเจ็ดวันไม่ไหวเพราะว่าไม่ใช่นักวิ่งตัวจริงนะครับก็อาจจะวิ่งในระยะที่อยู่ทางขอนแก่นร้อยเอ็ดอะไรที่เป็นเส้นทางที่คุ้นเคยกับบ้านริทมากกว่าครับทั้งทั้งกิจกรรมนั่นคือเราจะ มีบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็บุคคลทั่วไปเนี่ยร่วมกันวิ่งตลอดสายนะครับแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะครับสามารถมาร่วมขบวนกับเราได้ระหว่างนั้นเนี่ยก็จะมีเป็นการ ช่วยเหลือกันนะครับโดยการที่ซื้อเสื้อซื้อหมวกหรือว่าของชำร่วยต่างๆหรือถ้าใครที่ไม่สามารถไปร่วมวิ่งได้นะครับริทคิดว่า ร่วมบริจาคเนี่ย ก็ช่วยได้เยอะมาก
แต่ดิฉันแนะนำนะคะลุกไปวิ่งกันดีกว่าเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงของเราที่สำคัญยังได้ช่วยเหลือผู้ป่วยในภูมิภาคอีกเจ็ดจังหวัดด้วยนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆด้วย
ดีมากๆเลยตอนนี้ก็วิ่งขนของหนีน้ำกันก่อนละกันนะซ้อมไปก่อน
อ่าถูกต้อง
เออ